สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณ หรือภูตผีได้เกิดขึ้น ซึ่งณาได้ประสบกับตัวเอง จึงได้เรียบเรียงเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ณาได้เจอมาตั้งแต่เล็กๆ และเรื่องราวที่ณาจะเล่าเป็นเรื่องที่ณาได้ประสบพบมาตอนสมัยยังเด็กค่ะ จำได้ไม่เคยลืมเลือนเลยค่ะ บ้านที่ณาอาศัยอยู่สมัยนั้น มีใต้ถุนสูง พอที่จะเดินเข้าไปกวาดใต้ถุนได้ค่ะ บ้านมี2ห้องค่ะ ห้องหนึ่งเป็นห้องของพี่สาวและพี่เขย อีกห้องหนึ่งณาและหลานสาวนอนด้วยกันค่ะ สมัยก่อนเข้าโรงเรียนก็มาอยู่กับหลานค่ะ เพราะจะได้ไปโรงเรียนพร้อมกัน ถ้าอยู่กับแม่ก็จะไปโรงเรียนไกลมากค่ะ สมัยก่อนต้องเดินไปโรงเรียน และคืนหนึ่งวันนั้นณาก็ได้เจอกับสิ่งขนลุกค่ะ ในห้องนอนจะมีเตียงก็ไม่สูงมากค่ะ แต่เป็นเตียงใหญ่นอนได้3คนค่ะ หลานสาว2คนนอนข้างหน้า ณานอนอยู่ริมค่ะ คืนนั้นเวลาเข้านอนประมาณ 21 นาฬิกา ณาหลับไปได้ประมาณสักพักหนึ่งค่ะ ที่จำได้ และณาก็รู้สึกตัวตื่นคล้ายๆมีอะไรขยุกขยิกใกล้ๆแขนค่ะ ที่อยู่ตรงริมเตียงนะคะ ณาเลยใช้มือคลำดูค่ะ แล้วณาก็ต้องตกใจ เพราะณาคลำสัมผัสถูกมือและแขนเล็กๆค่ะ ขนาดเท่าเด็กทารก รู้สึกนิ่มๆ แขนกับมือไม่มีตัวค่ะ มือเล็กๆนั้นขยับเคลื่อนไหวไปมา ณาตกใจมากค่ะ และขนลุก เอื้อมมือไปสะกิดหลานที่นอนอยู่ข้างหน้าค่ะ บอกให้หลานเอาไฟฉายมาให้หน่อยค่ะ หลานส่งไฟฉายให้ส่องดูตรงที่ณาได้จับและสัมผัสมือเล็กๆ ส่องไฟฉายไปดูแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ หลานถามว่าส่องดูอะไรเหรอ ณาบอกว่ามีอะไรแปลกๆตรงใกล้ๆแขน แต่ไม่กล้าเล่าความจริงให้หลานฟังค่ะ กลัวว่าหลานจะกลัวเช่นกันค่ะ พอส่องดูแล้วไม่มีอะไรณากับหลานก็นอนต่อค่ะ แต่ณาใจยังสั่นอยู่ กลัวอยู่ค่ะ พักหลานก็หลับไป แต่ณายังข่มตาไม่หลับค่ะ ณาเอาผ้ามาคลุมตัวนอนต่อ จากนั้นก็รู้สึกมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นอีกค่ะ อยู่ตรงริมๆที่ณานอน เหมือนมีใครเอื้อมมือมาดึงผ้าห่มของณาค่ะ และค่อยๆดึงลงไปทีละนิดทีละนิด ณารู้สึกใจสั่น กลัวขึ้นมาอีก ณาจึงดึงผ้าห่มกลับคืน จากนั้น ณาก็รู้สึกเหมือนว่าถูกดึงผ้าห่มแบบหนักหน่วง ณาก็ยื้อดึงไว้แนบแน่น จากนั้นโดนดึงผ้าห่มแบบแรงสุด จนณาตกเตียงลงไปพร้อมๆกับผ้าห่มค่ะ เมื่อถึงพื้นล่าง ณาคำหาว่าใครดึงผ้าห่ม แต่ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่ความมืดกับความว่างเปล่า ณาจับผ้าห่มขึ้น ไปบนเตียงแล้วไปนอนต่อค่ะ ทั้งที่ใจก็นึกกลัวอยู่ค่ะ จากนั้นก็นอนหลับไป ห้องที่ณานอนกับหลานไม่มีใครเข้ามาได้หรอกค่ะ เพราะล็อกกลอนไว้อย่างดี แต่ก็มีสิ่งลี้ลับนี้เกิดขึ้นมาจนได้ค่ะ เป็นประสบการณ์โดยตรงของณาเองเลย ถ้าใครไม่เจอกับตัวเอง คงไม่เชื่อเรื่องวิญญาณค่ะ วิญญาณอาจจะทำให้เราเห็นเพื่อให้เราทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้ก็น่าจะเป็นได้ค่ะ สมัยนั้นณายังเล็กยามเช้าก็ไปใส่บาตรค่ะ และก็อุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร วันนี้เรื่องแขนของใคร ได้จบแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ